อ๋อแบบขับแบบแน่หัวแล้วละ ต้องไปหาร้านเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย แน่นอนบ่มานะหน่อยมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปหาร้านเปลี่ยนก่อนเด้อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง จะรั่วหรือยังไงมาเช็คเบิ่ง สวัสดีจ้าแม่แม่อันนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงเลยนะ สวัสดีจ้า มาตา เอารถ ไปเฮ็ดยางรถมากับ ไปเฮ็ดยางรถมาก็เลยไป ล้างรถน้ำมันเปื้อนหลาย <laughs> ก็เลยเอาน้องไปไว้อยู่อัน ที่พัก ให้เพื่อนนอน แค่แกไปผู้เดียว สรุปแล้ว ล้อรถที่ว่าไอ้ลมมันอันนี้ออกหลายนั่น เพิ่นว่าไปเหยียบตะปูมาว่าซั่น แต่ว่าเพิ่น ปะให้แหมมันเป็นหูน้อยๆนึงเพิ่นว่ามันค่อยๆซึมออกซึมออก ก็เลยว่ามันมีผลหยังบ่บ่มีดอกแล้วว่า ก็คันมีก็อาจจะแบบไปเหยียบใหม่หรือ จั่งใด ก็ต้องเบิ่งไปพุ่นล่ะเราก็บ่รู้คือกัน แต่เราก็บ่มีความรู้เรื่องอันนี้เนาะเพิ่นว่าบ่เป็นหยังก็สิบ่เป็นหยังเท่านั้นตั่ว ไปเหยียบตะปูแล้วเหมือนแบบลมมันค่อยๆซึมออกเพิ่นก็ไปปะไปแปะให้ ก็เลย ไปล้างรถประเด็น ไปเฮ็ดรถนี่บ่ได้นานเดะ ไปล้างรถนี่ไปนั่งท่ารถนี่2 ชั่วโมงกว่า แต่ว่า ล้างรถก็บ่ได้แพงเด้พี่น้อง เขาคัดดีดีคัดเอาแบบสะอาดเอาแบบทุกซอกทุกมุม คัดดีหลายจนเฮานี่เมื่อยท่า มันก็นานโพดนานเหลือ2 ชั่วโมงกว่าหิวนอนก็หิวนอนบัดนี้พลิกแล้วพลิกอีกยังก็บ่แล้วจักเทื่อ มีพ่อใหญ่อันหนึ่งเพิ่นไปเพิ่นก็ไปล้างรถนำเนี่ยล่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปก่อนแคท แล้วล่ะนอนโกนแล้วโกนอีกแล้วนอนได้บ่แม่นสองสามตื่นหัวก็บ่แล้วจักเทื่อ อันนี้ก็เพิ่งจะเสร็จแคทไปเฮ็ดนำรถมาตั้งแต่9 โมง 9 โมงก็ไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วแล้วก็ สิไปฮอด ไปวี ควิก ไปเหลืออีกครึ่งทางก็จะฮอดแล้วบัดทีนี้ พี่สุว่ามันมีห้องอยู่หม้องนี้เด้อก็เลยว่ามันบ่ไกลก็เลย ลบกลับมาอีกเอามานะมาส่ง เอามานะกลับมาส่งมานอนท่าอยู่นี่เพราะว่าคันไปเฮ็ดมันก็นานอยู่แล้ว เพราะว่าไปเฮ็ดอยู่บีควิกแต่ละเทื่อน่ะก็ประมาณ ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงอะ ตีไปขั้นต่ำ นี่ก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย ห้องได้ล่ะ ลงห้องเลย ก็สิได้ขนของขึ้นไว้คือเก่าแล้วบัดนี้พี่น้อง ของนี่อยากบอกเลยว่าเต็มอักยาก แต่ว่าเขาก็ทำแบบ อันนี้เลยเด้ สะอาดใหม่เอี่ยมกริบ เขาก็ล้างดีโพด แบบว่าได้ไปเฮ็ดมันก็เลยไปเฮ็ดให้มันแล้วไปล้างไปหยังให้มันแล้วเนาะ มันก็จะได้เบิ่งสะอาด เดี๋ยวจะใส่ได้แค่ขออนุญาตเอาของเก็บหลังรถก่อนนะพี่